สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ วันนี้ก็มาพบกับออยนะคะ ในเกม Minecraft นะคะ วันนี้นะคะออยก็จะมาสอนเพื่อนๆสร้างรถขยับได้มีไฟติดบนพื้นด้วยนะคะ เดี๋ยวเราไปเริ่มสร้างกันเลยค่ะ เดี๋ยวแบบโอเคละ อุปกรณ์ก็จะมีด้านล่างเลยนะคะ นี่ค่ะ เดี๋ยวเราก่อนอื่นนะคะก็วางบล็อกเจ้าตัวเนี้ย3บล็อกนะคะ แล้วก็วางต่อข้างบนอีก3อีก3บล็อกขึ้นมาเรียงเป็นอย่างนี้นะคะ แล้วเราก็ขุดบล็อกด้านล่างนะคะ แล้วก็วางข้างบนตรงกลางนะคะ แล้วก็ขุดตรงข้างล่าง เสร็จแล้วเราก็เอาobserver นะคะวางไว้ตรง3บล็อกเลย แล้วก็ใส่เจ้าบล็อกตัวนี้ต่อนะคะ แล้วก็จะได้แบบนี้นะคะ แล้วก็มันก็จะทำงานสักแป๊บหนึ่งนะคะเนี่ยค่ะ เสร็จแล้วเราก็ใส่บล็อกสลามไปเลยนะคะ ก็จะได้หน้าตาแบบนี้นะคะ แล้วก็ใส่บล็อกแบบนี้นะคะ ต่อไปอีก3บล็อกด้วยกันนะคะ บล็อกสลามนะคะ 1 2 3 1 2 3 1 2 3 แล้วเราก็ต่อตรงนี้นะคะมาอีก แล้วก็ขุดตรงนี้นะคะ มันก็จะได้หน้าตาเป็นแบบนี้นะคะ เสร็จแล้วเราก็มาขุดตรงนี้เลยนะคะ ชึบ นี่ก็จะได้แบบให้เราผ่านไปได้ แล้วก็ใส่ observer ตรงนี้ แล้วก็ออกมาขุดข้างหลังนะคะ เพราะว่าถ้าเราใส่เจ้าตัวนี้ก่อน ใส่เจ้าตัวนี้ด้วยเนี่ย เครื่องมันจะทำงานนะคะ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องไปขุดข้างหลังก่อนค่ะ เครื่องถึงจะไม่ทำงานนะคะ แต่เราก็มาตรงนี้นะคะ ใส่เจ้าที่เปิดปิดไฟได้อะใส่ไว้เลยนะคะ2บล็อก ไม่ใช่สิผิดจำผิดขอโทษค่ะ ขอโทษทีนะคะ เราต้องใส่เจ้าตัวนี้ก่อน แล้วก็ใส่ตัวนี้นะคะ เสร็จแล้วเราก็วางบล็อกสลามข้างบนเลยนะคะ แบบนี้นะคะ ก็จะได้แบบนี้เลยนะคะ ต่อไปนะคะเราก็จะวางบล็อกสลามข้างล่างตรงนี้นะคะ แล้วก็วางเจ้าบล็อกนี้นะคะให้เป็นแบบนี้ แล้วเราก็วางบล็อก dispenser มั้ง วางไว้เลยนะคะแบบนี้ แล้วก็กดไปข้างในใส่ที่จุดไฟไปนะคะ แล้วก็ขุดบล็อกสลามออกนะคะ ทำแบบนี้อีกฝั่งหนึ่งค่ะ อู้จุดไฟเนี่ย เดี๋ยว โอเค ขอปิดหญ้าแป๊บนึง เปลี่ยนใหม่ได้ไหม แป๊บนึงนะช่างมันเถอะไม่ต้องเปลี่ยนละขี้เกียจเปลี่ยน นี่ก็เอาเจ้าตัวบล็อกสลามเนี่ยนะคะ เอาวางไว้ที่เดิมเลย แล้วก็ใส่ตัวนี่นะคะ ใส่ไปเลยค่ะ เอาเจ้าตัวนี้มาใส่แทนนะคะ ก็จะได้หน้าตาเป็นแบบนี้นะคะ แล้วก็ขุด โอ้ไม่นะ ให้ตาย เดี๋ยว เอาใหม่ แบบนี้นะคะ พอเสร็จแล้วเราก็เอาหญ้าปิดพื้นก่อน แป๊บหนึ่ง นี่ก็จะได้หน้าตาแบบนี้เลยนะคะ เสร็จแล้วเราก็มาด้านบนนะคะ ติดเจ้าตัวนี้นะคะ ประตูนะคะ ข้างบนนี้ แล้วเราก็วางเรือไว้นะคะ วางให้ตรงนะคะ มันเอียงอะ หรือเพื่อนๆไม่ต้องวางก็ได้นะคะ แล้วเราก็เอาไฟแช็กเนี่ย มาวางไว้ตรงนี้นะคะ แล้วเราก็กดตรงนี้นะคะ รถก็จะขยับนะคะ และพื้นก็จะติดไฟค่ะ นี่ค่ะ นี่ เป็นไง เจ๋งอ่ะ นะคะ ตรงนี้ก็จะกระพริบด้วยนะคะ ก็สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะคะ ออยก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ คลิปวิดีโอหน้าออยจะมาสอนสร้างอะไรก็อย่าลืมติดตามชมด้วยนะคะ คลิปวิดีโอนี้ขอลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย